ตอนสุดท้ายแล้วครับ คือต่อทั้งหมดแล้ว ค่อยๆต่อไล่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 จากจากจากน้ำจากนี่ก่อนไล่นี่ไล่นี่ไล่นี่ นะมัน ต้องตัดข้อตรงผิดไปนิดนึงเนี่ยที่ต่อข้อตรงอันนี้ก็ที่จริงผิดนะ มันต้องมาพอนี้ มันทำยากไงคนเดียวเนาะ มันประมาณเอาทีนี้ไอ้วนน่ะน้ำวนไอ้ท่อยืดหยุ่นน่ะวนมางี้แล้วก็วนไปนี้ให้มันไกลไง ให้จุดจุดต่อเชื่อมมันไกลเพราะธรรมดาของเขาเนี่ยที่ช่างเขาทำไว้เนี่ยนะ ช่างคนเก่งนะเขาทำไว้ให้เนี่ยเขาก็จะทำต่อตรงนี้วนมาแค่เนี่ยไม่ถึงคืบเนี่ยก็คือเนี่ยแค่ประมาณสามนิ้วอ่ะสามนิ้วแล้วก็เลี้ยวเข้าตึกเลย เลี้ยวเข้าตึกนี้มันฝังอยู่ในปูนไอ้ตรงนี้มันขยับไม่ได้ไง ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยท่อข้อต่อตรงนี้มันขยับไม่ได้มันแตกตรงนี้เลย เพราะตรงนี้มันฉุดมันมันห่างกันเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันฉุดไปห่างห่างกันต้องเป็นสองสามนิ้วอ่ะ มันห่างไปทิ้งห่างกันไปมันก็ฉุดไงจนแตก เนี่ยมันดึงล้างอ๋อก็จะต้องทำตรงนี้ยืดหยุ่นไว้เนี่ย ทำยืดหยุ่นไว้จนสุดท้ายแล้วมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวต่อต่อข้อตรง ข้อตรงตรงนี้คือเราง้างได้ไงเนี่ยมันยืดหยุ่นได้เห็นไหมครับ เราง้างได้เราง้างได้ขยับได้ มันต้องให้ยืดหยุ่นได้อย่างนี้ท่อไม่ใช่ไปพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะเรามีปัญหาที่ยิ่งแอร์แวร์เนี่ยจะต้องตั้งตรง แต่มันตั้งตรงไม่ได้ก็เฉียงนิดหน่อยมันไม่เป็นไรครับเพราะมันต้องเฉียงตามสภาพนู้นอะไอ้ข้อเฉียงตามสภาพท่อเพราะว่าท่อมันเฉียงไปแล้ว อ๋อก็เลยต้องถือข้างล่างเป็นเกณฑ์ครับข้างล่างเป็นเกณฑ์ไม่ใช่ถือแอร์แวร์ตัวตั้งนี้เป็นเกณฑ์แล้วก็ ไปบิดตรงนู้นถ้าเราจะถือตรงนี้ให้ตั้งตรงก็ได้แต่เราจะต้องดัดท่อ ทีนี้อ๋อก็เลือกเอาไม่ต้องดัดดีกว่าเพราะว่าท่อนี่มันโดนความร้อนอะไรมันก็งอมันเองช่างมัน เราไม่ดัดครับเราก็จะมาต่อตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทากาวตรงนี้ละ ต่อข้างหนึ่งไปก่อนละ มันจะได้ง่ายไงคนเดียว ถ้าสองคนก็เสียบสองข้างพร้อมกันได้เลย นี่กาวติดแล้วหาเรื่องแล้ว มือเปื้อนกาวแล้วมาแตะ มาแตะมือถือซะแล้ว นึกว่าน้ำธรรมดาโถ่เอ้ย ครับ อืม อ่ะรอออกได้อยู่ครับ มันติดที่มือถืออ๋อนี่ ต่อแล้วครับข้อตรงยืดหยุ่น อันนี้คือแอร์แวร์ อันนี้คือฝาครอบ ฝาจุกฝาครอบ อากาศจะลอยตัวขึ้นมาแวะอยู่บนนี้แอร์แวร์หรือแอร์แวะนั่นแหละอากาศแวะ นะเอาเผื่อไว้หน่อยเพราะว่า เวลาน้ำเราเข้าห้องอะ น้ำจะไม่มัน อากาศเข้าไปเยอะ จะเปิดแล้วน้ำไม่ค่อยไหล ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราทำเป็นกระบอกใหญ่เลยอันนี้ทำเล็กๆลองดูก่อน อ๋อทำไปหลายตัวแล้วครับระบบแอร์แวร์ อันนี้ตัวยืดหยุ่น ตัวยืดหยุ่น สำเร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเปิดน้ำ นี่คืออ่างเนี่ยเปิดไว้เลยเนี่ย เปิดไปแล้วเนี่ย ไม่ไหลแล้วครับ ครับเปิดแล้ว ประมาณสองนาทีแล้ว เปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว โอ้โหเสียงดังในห้องน้ำครับ เสียงอัด แสดงว่าเมื่อกี้ออไปเปิด ห้องน้ำนะไม่ใช่ไปปิดหรอ ตรงไหนโอ้โห นี่ แสดงว่าเมื่อกี้ถ้าเปิดตรงอย่างเงี้ยมันมัน เนี่ยกาวเหม็นฮึดเลย เมื่อกี้ดังแน่นเนี่ย ในชักโครกทำงานครับ เสียงดังปอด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  เดี๋ยวปล่อยเขาทำงานก่อน เดี๋ยวเปิดพัดลมดูดอากาศ เปิดพัดลมดูดอากาศเหม็นเหม็นกาวมากเหม็นที่มือเราด้วยเนี่ย นี่ดูดอากาศ กระเบื้องเนี่ยช่างเขาปูแบบขลามตัดนะปูทางเฉียง ห้องน้ำนี่ของอก็จะเป็นบล็อกแก้ว บล็อกแก้ว สามคู่คู่ละสี่สี่สามสิบสอง สิบสองช่องทางทิศตะวันออกเนี่ย สว่างมากเลยไม่ต้องเปิดไฟในช่วงเช้าอ่ะ วันนี้ขังแมวไว้ในห้องน้ำด้านนอกเนี่ยห้องน้ำนอกครับ ขุมทรัพย์ขนาดใหญ่อยู่นี้ ก็ใช้ได้ครับไม่มีรั่วไม่ซึม ไม่รั่วหรอกถ้ารั่วตอนนี้แล้วเสร็จเลยครับ อัดกาวอย่าง กาวยี่ห้อดีครับตอนนี้เอากาว น้ำไทยเลย ไม่ได้ ไม่ได้โฆษณานะ ยี่ห้อนี้มันก็ใช้ได้นะแต่กระป๋องสีเขียวๆเหมือนกันเนี่ยมันมียี่ห้อใหม่ๆราคาถูก ไม่ดีอ่ะ พอเคยประหยัดประหยัดใส่มัน เออ ผิดแล้วขอโทษครับขอโทษครับ ก็ดีทั้งหมดแล้วนะครับ ขอแก้ขอแก้ไข ยี่ห้ออะไรก็ดีอย่างนั้นแหละไม่ได้ไม่ได้บอกนะแต่เมื่อกี้พูดผิดไม่ได้ค่าโฆษณา ไม่ได้ค่าโฆษณาเขาหรอกแต่ชมนะของเขาดีครับของเขาดี แต่มันมีบางอย่างเท่านั้นแหละเราต้องเลือกเอานะครับมันคือของถูกของแพง รถเบนซ์หรือว่าจะเอารถ บี เอ็ม เอ็กซ์ จักรยานนะครับราคามันไม่เหมือนกัน เลือกเอาเลือกเอา เนี่ย ท่อนี้ก็ท่ออ๋อใช้ท่อแบบดีๆ ครับของดีๆเลยครับ เราเป็นช่างเองเราต้องใช้ของดีๆ แต่ชมเขาคงไม่เป็นไรเนาะ ไอ้ยี่ห้อที่เราเอ่ยเราไม่ชม เราก็ไม่ได้บอกยี่ห้อ ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะผิดไปผิดกฎเขา เราว่าใครเขาไม่ได้นะครับ เลือกเอาเลือกเอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับความคิดเห็นส่วนตัว ติชมกันได้ครับเราเราไม่ ไม่ได้ไปว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดีเนาะ อืม ดีก็ชมไม่ดีเราก็ไม่ว่าไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ไม่รู้ นี่แหละครับ ก็เสียดายครับทำคลิปมาต้องยาวแล้วไง ก็ไม่อยากเดี๋ยวจะว่าไปว่าเขาเข้ามันจะเสียหาย ครับนี่แหละครับมนุษย์เราคนเราอยู่นี่นะครับ YouTube ก็ ก็ต้องระมัดระวังครับ ยืดหยุ่นอ๋อใช้ได้เยอะเลยเนี่ยนะหลายตัวละทีไหม ท่อนี้ท่อนี้ก็เป็นยืดหยุ่นของตัวนี้ ท่อท่อนี้กับท่อนี้ก็เป็นยืดหยุ่นของของอันนี้ยาวมากเลย นะครับส่วนอันนู้นตั้งตรงอันนู้นไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นท่อยาว ยาวไปทางนู้นอยู่แล้ว ครับ ท่อท่อที่เป็น อ่าน้ำเนี่ยท่อตรงเนี้ยมันมันมันมี มันมีอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีเป็นแยกอยู่ตรงนี้ นี่มันมีแยกมีข้อแยกอยู่ ซึ่งมันมาอีกทางนึง มันมันต่อกลับมาจาก จากข้างรั้วนะครับ เยอะแยะมากมายเลยล่ะ โอ้เยอะแยะมากมายครับ งานเนี้ย เดินทางมาไกลเลยวันนี้ครับมาทำเดี๋ยวเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวทำงานอื่นแล้วทำหลังคาแล้วก็ผูกต้นไม้หน่อย ครับก็อย่าลืมติดตามนะครับงานช่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่างบางคนก็ใช้ได้ละ ครับเราก็ไป ไปติไป ไม่รู้จะไปหาที่ไหนฉุกเฉินเราต้องเป็นเองเนี่ยเรื่องของเรื่อง การเป็นช่างเองได้มันเป็นต่อเลย มันได้ได้ได้อย่างใจอ่ะ คือเรานึกจะทำตอนไหนก็ทำได้ครับ ก็ที่ที่อออกคลิป YouTube ก็คือ แนะนำให้เพื่อนๆหัดฝึกเป็นช่างเองนะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้จ้างช่างนะ จำเป็นเราก็ต้องจ้างครับช่างเขาเก่ง แต่ถ้าจะทำได้ ในบัตรดลนะเนาะเสียปุ๊บแก้ปั๊บ ทำได้ดังใจก็คือเราทำเองครับ บางอย่างมันไม่จ้างผู้เชี่ยวชาญมากนะมัน ทำเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องทำเองครับต้องทำเองเป็น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อนะครับกดติดตาม กด ให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ